มาอีกแล้วเปรียบเทียบโมเดลของแท้และของปลอมหน้าให้มันดำเลยอันนี้เป็นไงลูฟี่ ทุกคนดูออกไหมอันไหนของแท้อันไหนของปลอมคงไม่ต้องบอกใช่ไหมว่าอันไหนของแท้อันไหนของปลอมเพราะมันชัดขนาดนี้กล่องของปลอมอันนี้แม่งเน่าสุดๆเลยเดี๋ยวให้ดูของแท้ก่อนนี่อันนี้คือของแท้นะ งานแกรนดิสต้านะ เรามาดูตัวของปลอมกันดีกว่า กล่องนี่สวยงามมาก แบบหลับตาดูก็รู้ ดูข้างในดีกว่า โอ้โหลูฟี่ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมี part หน้ามาให้เปลี่ยนแบบนี้ ทุกคนพี่หมิงประกอบเสร็จแล้วนะ ลูฟี่เวอร์ชั่นพิเศษ ทุกคนดูนี่หมวกงอด้วยนะจ๊ะ และที่ความเจ๋งของลูฟี่ตัวนี้นะคืออะไร วางปุ๊บปล่อยมือปั๊บ ร่วงสภาพเรื่อง detail ของรายละเอียดนะ ต่างกันลิบลับเลย ตัวของปลอมเนี่ยเตี้ยกว่านิดนึงหูรอยตรงรอยต่อ อะไรเละเทะไปหมดตำหนิเข้ามา การลงสีก็มั่ว รองเท้าก็คนละสีนะ แล้วทุกคนลองดูร่องระหว่างนิ้วนะ โอ้โห มันเป็นพังผืดโรคน้ำกัดเท้าเห็นปะมันเรียกว่าโมเดลคนละตัวเลยก็ได้ มันควรจะปลอมให้เหมือนกว่านี้หน่อยนะ แล้ววางก็วางลำบากดูสิ ทุกคนเห็นไหม อ่ะไหนๆก็ไหนๆละในเมื่อเป็นของปลอมเราก็บูลลี่มันซะเลย เริ่มต้นจากการแต่งหน้า makeup ก่อนนะครับ เราเป็น beauty blogger นะวันนี้เอาหน้าให้มันดำเลย อย่างเท่เลยนะ มันเลยนี่เอามันเลยปลอมนักลูฟี่ฮาคีเกราะทั้งตัวสนุกมากเลย เริ่มมันแล้วเลยเป็นไงทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วลูฟี่ของเราเป็นไงเท่กว่าเดิมตั้งเยอะไหม